ชมพูวะเนาะ ชมพูนี่บักสีดาค่ะขนมจีนนี่ข้าวปุ้นขนมจีนเป็นเอิ้นว่าข้าวปุ้น อ๋อขนมจีนข้าวปุ้นถ้าว่าใบชาพลู ผักขี้เลิน อ๋อผักขี้เลิน คือชมพู ชมพูนี่บักสีดาค่ะ ชื่อห้อมชมพูบักสีดา ไม่เล่นบุก็อยากปวดนุชเนี่ยบางนี่ก็เป็นชื่อเนี่ย คนนั้นคนหนึ่งเดียวยืนเดียวลังลงเคยวรนุชเลยนี่อ้าวเป็นแรกนะจ๊ะ บ้าทุก ทำไหม ทำน้องนะ
ค่ะ
ถ้าว่าจิงกาเนาะ
กิ้งกาเอิ้นว่ากระป๋อม
กับผม
มันไอมีบ่คะกระป๋อม
มีครับ
มันคืออันหยังคะ
คือโบที่ตั้งป่าจางนั่นครับ กับผมครับ
อยู่ใสคะ
อยู่ที่มือครับ ท่านหัวแตกหนามข้าวเลยเนาะ
เฮ้ยหวังบันทึกแล้วก่อนนะคะขอบคุณพี่น้องหลายๆปรบมือจากหน่อยนะคะขอบคุณหลายค่ะ
ร้อยจินตราก็มานักร้องลุยขึ้นดีกว่าป้าเลยครับ อารมณ์มาลุยมัด ศิลปินไปในงานนี้จริงบ่อยสักโอ้ย โอ้ย คอย จินตราไม่เนี่ยแก้ว ทีนี้กูว่าเต้นข้างนี่มันใหญ่จินตรา จินตราตรงนี้มันดีกว่านี้ น้องสาว นวัดนี้นะเอา มาน้อย มานะ แต่บ้านอยู่ไหนน้อง มาอยู่ไอ้เรือน อ๋อ เฮ้ย ชื่ออะไรน้องสาว อยู่มงมิงอ่ะ น้องมงมิงอ่ะนามสกุลเลยน้อง แก่กำอ่ะ พอกับผีอำอุ้ยเฉยเดียวเนี่ย นวัดนี้นะอ่ะ ครับ ชื่ออะไรอ่ะเดินอ่อนว่ายิงยิงจะเป็นอีอะนอง ยะนะอ่อนว่ายิงยิงอ่ะเป็นอีอะนองอ่ะ มาเป็นอีอะไม่อ่ะเป็นอีอะนองอ่อน ให้ไรก็ว่าเรามาเป็นอีอันนี้ ฮิปลวงคิกอ๋ออันนี้อีอี เป็นอีอะนอง ตอนนี้เมืองได้รบอนุวันประชาชนแตนแยน มาอ่อยถ้ามาอีเอ็นอ่อนแม่กันร้องฮีอีถ้ามาอีแนนมัน ทำให้ประชาชนแตนแยน คนรักชาติก็ลุยไม่รักให้เปรตนี่หลักรู้แล้วได้ภาษาอยู่ เจอได้อะอาปีเจอทองกับแม่โอ้ยเจอบาทหนึ่งแอะดอกเมื่อ จำน้ำแม่โอ้ยแม่เดิน นายเป็นพวกนอนลองจุ่มยาวจุ่มเย็นจุ่มอ่ำ จืดไรก็เดินจืดทองเจอมาหนึ่งไอ้ต้องมื่น คนนู้นเจอไรอ่ะเจอแก้ว
ใช่ทำไมลูกเยอะคนอิสลาม
ลูกได้มาเพราะพระวุ้นจิ้นแฉงครับ พระวุ้นจิ้นแฉงว่าเพื่อพระวุ้นจิ้นว่าบังอาจ เที่ยวไรแต่บังไม่อาจแต่ลูกอีมาแต่นั้นนะ บ้ากันกัน ลูกมา ลูกหลายคน
และลูกหลายคนที่เลี้ยงดูไหว
ก็พอโยพอกินไปนั่นเลยก็อดไปมั่งกินไปมั่งกันเลยแต่สถานการณ์
ดีแล้วเลี้ยงดูลูกคนเรายากจนยังไงก็อย่าทิ้งกันไหนๆก็สร้างเขามาแล้ว
พระเจ้าค่ะ
แล้วนายบองหลานี่ก็มีลูกเหมือนกัน
ลูกก็มี
แล้วนายสมอมีเมียหรือเปล่า
ลูกมีแต่เมียไม่ครับ
อ้าวมีลูกได้ยังไงไม่มีเมีย
เมียแต่ว่าตอนนี้เมียมันตีเจ็ดหัวคำได้แล้ว
อะไร
ตุ้มครับ กูต้องม่อมจ่าตุ้มไม่ได้ ที่เจ็ดหัวคำลำบากคนพอจุนเลยเมียก็ไม่ไกลข้าวแก่ทำงานไรก็ไม่ก่อยบังเกิดผล คนพอจนเลยทำงานอื่นอย่าว่าที่เดินขนาดว่ามึงกินเลยแรงกายก็ไม่มีคนพอจนก็เหมือนยางเจ้าที่จี้เฉยอดเลย อดเจอลำบากแก่ตายเมียไปแล้ว
ทีนี้ลูกได้มี ครอบครัวมีบ้านมีเรือนหรือยัง นะฉันจะได้ส่งเคราะห์ให้
ลูกเรากระหม่อมก็ได้พวกไล่คนแล้วพระเจ้าค่ะ
อ๋อเหรอ
พระเจ้าค่ะ
โอ้มีสามีหลายคนแล้ว
ครับ
แล้วสามีตอนนี้ได้กี่คนแล้ว
รวมสามีตอนนี้ของลูกก็ประมาณ46
แล้วลูกกี่คน
ลูกประมาณ8 คน
แล้วทำไมสามีเยอะ
คนหนึ่งไล่พวกล่ะ นั่นเนอะกูไม่จะธรรมดานะจะตาบันกูอ่ะ แกงี้ตายแล้วแต่ตัวผีเผือนนั้นได้ลูกเลยไหมได้ลูกเลยไม่จะได้พวกที่อยู่แต่ส่วนเลย นั่นตัวผีเผือนตัวยิ่งไม่ได้พวกที่ ใช่ไม่รู้มันเป็นพิธีชื่อเคยไม่เอาเลยอายุ30 กว่าเลยชื่อเปลืออิมารุซิ ชื่อเปลือก็อิมารุซินามสกุลเลยเราดอมาแซะ ชื่อกำยูเคล้าก็ไปพนัน เอาไม้ให้ได้กับเด็กข้างบ้านกู หันเออมาแต่ลูกมาแต่บ้านปีบนอยู่ตรงกลาง หันเออปีบนอยู่ตรงกลางนุ่งว่าอยู่กลางบ้านกูเอาไม้กูแรงให้ อายุ30 กว่าแล้วมันไม่มีเมียตีลูกเบาแค่ชื่อเปลือเดกูจิง พาไปเช็คของมึงเอานะ ร้อยแก่ไตก็เลยบัวมอก็ลำบากลำบากอยากกินไม่ใช่พึงเคยฮันน่จริง
ชีวิตเกิดมามันต้องต่อสู้นะลำบากยากจนไม่เป็นไร
ฮันในลมจนมานานจริงมึงแหละเผื่อนก็จะก็ได้สร้างไม่คูเผื่อนก็ได้สร้างรถไถ นี่เราไม่ลำบากแก่ไต กูตำเพื่อได้สร้าง10 ล้อหมอ ฮะว่ากูนี่ตำเพื่อได้สร้าง10 ล้อกับเขามั่งแต่มึงได้อยากที่สร้าง10 ล้อมึงเอาทางมากูจักเบิ้ล เบิ้ลหนึ่งพอสร้าง10 ล้อ ตำเพื่อซื้อรถตีบสักงากัน ไม่ได้ทิปโลหรอกไว้ชัด อย่าเรียกว่าอย่างกวดถมอยู่ อย่างกูตีใต้จับเปรตแบบโปรจะได้ละจริง
วันนี้เดินทางเลย
ครับผมอยู่บ้านกลางงานไม่จะได้ทำไรวันนี้จะว่าตักแก่ใคร
หาตักแก
ครับ
โอ้ขายได้เหรอ
ครับเป็นชัดเจนจักคิดคุณห้ากันหนักวันนี้
ก็ขายราคายังไงนายบองหลา
คือจะ